เฮ้ยเพื่อนก่อนไปฝากสวัสดีแม่นายด้วยนะ
กอดคุณแม่นะคีคี
ฉันเองก็ด้วยหวังว่านายจะมีความสุขนะเพื่อน
คีคีพาพา
พี่
คีคีเป็นไร
พี่จะไปแล้วเหรอพี่
ไม่เป็นไรนะหนู
พี่ครับ
มากอดพี่มา
พี่
พี่จะไปแล้วนะเป็นไรเนี่ย
ผมหวังว่าพี่จะมีความสุขนะ
เฮ้ยฉันเพิ่งจะมาแต่นายก็ไปไวจริงๆเลยนะ
เออโอเค บอกที่เหลือต่อด้วย
เจอกันแล้วกันนะเพื่อน
ฉันจะไปแล้วนะทุกคน
พี่ครับพี่
โชคดีนะ Jason
อย่าลืมผมนะพี่
เอ้ยไปฆ่าคนต่อให้สนุกแล้วกันนะเพื่อน
อย่าลืมผมนะ
ขอบคุณมากทุกคนที่คิดถึงฉันคีคี ฉันหวังว่าพวกนายนะ จะเก่งตามรอยฉันนะ คีคีพาพา
เฮ้ย Jason เพื่อนสวัสดี โอ้โห ตัวสูงขึ้นเยอะเลย
โอ้ยมากอดหน่อยโอ้ยตัวเล็กๆนิดเดียวโอ้โหตัวเล็กแบบนี้น่ากอดจังเลย
จะไปแล้วเหรอเพื่อน มากอดหนึ่งทีมา เอ้ยเพื่อนเจอกันนะเพื่อน ไม่ต้องร้องไห้หรอกเพื่อน
เจอกันเพื่อนเอ้ย
บ๊ายบาย
คีคีพาพา
เออไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวฉันจัดการที่เหลือเอง
พาพาเรื่อง บอกที่เหลือต่อด้วยนะ
นายไปพักเถอะนะ ฉันจะทำที่เหลือให้ดีที่สุดไปเลย
ทำให้ดีที่สุดแล้วกัน หวังว่า hitbox ของนายนะจะอยู่ระดับฉัน
Jason ไปกันเถอะลูก
ครับ
เพื่อนๆเขารอลูกอยู่นะ
พร้อมจะไปแล้ว
จับมือแม่มา เดี๋ยวแม่พาไปเอง
ยังไม่ออกเร็วๆนี้หรอกแต่รู้แล้วว่าฉันกำลังจะไป ฉะนั้นเจอกันนะเพื่อน หวังว่าจะสนุกกับเกม Forsaken